นโมตสสะภควโตอบราหตสัมมาสัมพุทธสสะโมตัสสะภะคะวะโตอบราหะโตสัมมาสัมพุทธ ตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุตธัสสะ กุศลธรรมะกุศลธรรมะัพยากตธรรมะคตาเมธธรรมะกุศลายสมิงสามยเเกามาวจาลังกุศลัง จิตตังอุปานังโหติโสมนัสสาสะหะคตังญาณสัมปยุตตังรูปามรัมมนังวาสัตทารัมมานังวาคันทารัมมานังวาประสารมมนังวาโพธาภารมานังวา ธรรมารัมมะนังวายังยังวาปานาระพาตาสมิงสามเยพาโสโหติอวิกเขโปโหติเยวาปานาตาสมิงสามเยอันเยปิอาทิปติจะสมุป ปันนาบรูปิโนธรรมะอิเมธรรมะกุศลาปัญจขันธารูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารักขันโทบินญาณขันโทตัตตกตมโมรู ปากันโทยังกินจิรูปังอตีตามนาคตาปจุปันนางอาชตาตังวาพหิตทาวาโอราบริกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวายังทุเรวาสันติเกวตาเทกัด ชังอภิสันยูหิตวาอภิสังขิปิตวาายังวุตจติรูปักขันโทสังขะโหอสังขะโหสังขะหิเตนะอสังขะหิตังอสังขะหิเตนะสังขะหิตังสังขะหิเตนะสังขะหิตังอาสังขะหิเตนะอสังขะหิตตัง สัมประโยโควิประโยโคสัมประยุตเตนวิประยุตตังวิประยุตเตนสัมประยุตตังอสังขิตังชาปัญญาติโยขันธปัญญาติอาญตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจปัญญาติอินทรียปัญญาติปุ ขัลปัญญาติกิตาวตฏาปโพลานังปูขลปัญญาติสมัยวิมุตโตอาสมัยวิมุตโตโกปธรรมโมอะโกปธรรมโมปาริหานธรรมโมอะปาริหานธรรมโมเจตนาภัพ โพอนุรักขณาพภพปุถุชโนโคตรปูพายุปาระโตอาพายุปาระโตภาภาขมโนอาภัพภาขมโนอนิยตโตอนิยตโตปฏิปันโนภะเลทิโตอาระฮาอาระหาตายาปฏิปันโน Pu halo upalapatisajiikatha paramate na timantaayosajiikao parama tataso puc halo upalap Patsajiikatha paramate naatihe wangວ ตาพังอาชาณาหินิะหังหันจิปุขโลอุปัลาภติสัจิกาถะปรมัตเทนะเตนะวะตาเรวัตตาเพโยสัจิกาโตปรมัตโตตัดโตโสปุขโลอุปัลาภติสัจิกาถะปรมัตเทนะติมิชา Ye kächì ku sa lá tham ku sa la ye wa pá ná ku sa la xá phé té tham ma ku sa lá yé kächì ku sa lá tham ma xá phé té ku sa lá ß na e, कमूला साफे ते ठम कुशला हे तूपण पो अतिपतिपय अनंत तड़प चय समन तड़प चय सहच तप चय अंजम चयो निष्यप चय उपनिष्यप चय पुरे छ तप ใจโยปัจฉาชาติปัจโยอาศสวันปัจโยกรรมปัจโยวิปากัปัจโยอาหารปัจโยอินทรียปัจโยชาณปัจโยมัคาพปัจโยสัมปยุตตปัจโยวิปยุตตาปัจโย อาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพูนธัสสะนะโมตัส สัพพะคาวะโตอระหะโตสมมาสมพุทธตาสานโมตัสสัพพะคาวะโตอระหะโตสมมาสมพุทธตาสา กุสลาธรรมะกุสลาธรรมะภะยากตาธรรมะกตาเมทธรรมะกุสลายสมิงสัมยเเกามาวาจาลังกุสลังจิตตังอุปนังโหติโสมนัต สาสหคตังยานสัมปยุตตังรูปารามมนังวาสัตถารามมะนังวาขันธารามมะนังวาประสารามมนังวาโพธภารามมะนังวาธรรมารามมะนังวายังยังวาปนารพ พาตาสมิงสามายพาโสโหติอวิกเคปโหติเยวาปานาตาสมิงสามเยอันเยปิอาทิปติจะสมุปันนาอรูปิโนธรรมาอิเมธรรมากุสลา ปันจคขันธารูปัขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารักขันโทบินญาณขันโทตาตกตตมรู ปากขันโทยังกินจิรูปังอติตามนาคตาปจุปันนางอาชตตังวาพหิตทาวาโอราบริกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวายังทุเรวาสันติเกวาตเทกัด ชังอาิสันยุหิตตวาอภิสังขิปิตตวาอยังวุตจติรูปกคันโทสังขะโหอสังขะโหสังขะหิเตนะสังขะหิตังอสังขะหิเตนะสังขะหิตตัง สังคะหิเตนะสังคะหิตังอสังคะหิเตนะอสังคะหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปยุเตนะวิปยุตตังวิปยุเตนะสัมปยุตตังอสังคะหิตัง ชาปัญญาติโยขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจปัญญาติอินทรียปัญญาติปุ ขลปัญญาติกิตาวตาปุคละนังปุคละปัญญาติสัมยวิมุตโตอาสัมยาวิมุตโตโกปธรรมโมอกุปธรรมโมปริหานธรรมโมอปริหานธรรมโมเจตนาภพ โพอนุรักขณาภาโพปุถุชนโอโคตรปูพายูปาระโตอาพายูปาระโตพาภาคมโนอาภัพภาคมโนอนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกบาลิตโตอวระห์อวระหตายปฏิปันโน ปุคคโลอุปัลาติสจิกาถะปรมาเทนะติอามันตายโยสัจิกาโทปรมะโตตถาโสปุคคโลอุปัลาติสจิกาถะปรมาเทนะตินะเหวังวัตตาพังอาชาณาอินิขังหันจิปุ ขโลอุปลาภติสัจิกตาปรมัตเทนะเตนะวตเรวัตตเปโยสัจิกาโุปรมัตโตตตาโตโสปุคัลโลุปลาภติสัจิกตาปรมัตเทนะติมิช้า ye ke chi kusala thamma sapete pete kusala mula ye wa pana kusala la sapete pete thamma kusala ye ke chi kusala thamma sa pete kusala mula na eka ye wa pana kusala mula ye, na e กมุลาสาเพเตถามกุสลาเหตุปัจจโยอวรสัมมานปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตวรปัจจโยสมานันตวรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสัยปัจจโยอุปนิสัยปัจจโยปุเรชาตปัจ ใจโยปัจจาชาตปัจโยอาศสวนปัจโยกรรมปัจโยวิปากปัจโยอาหารปัจโยอินทรียปัจโยชาณปัจโยมากขปัจโยสัมปยุตตปัจโยวิปยุตตาปัจโย อาทิปปัจจโยนาทิปปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปปัจจโย